สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จฮาวดี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมา พี วี พี เหมือนเดิมนะทุกคน และสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือ ผมจะมาเปลี่ยนผลเล่นงั้นเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนผลเล่นเนี่ย เราไปลองสุ่มผลก่อนดีกว่า งั้นลองไปเราลองไปสุ่มกันก่อนดีกว่า ไป let's go โอเคเรามาแล้วนะทุกคน แล้วก็เรามาสุ่มเลยดีกว่า <coughs> ไปงั้นไม่รีรอเลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้คาถาไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้นะโมอะไรทั้งนั้นน่ะ มาเรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่า อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งปุ๊บหุยโอ้โหทุกคนดูดิ ทุกคนครับดูนี่ดูนี่ ผมได้ผลแมกมาด้วย จัดเก็บได้ไหมไม่ได้ปะเราไปหาเราไปหาหนูน้อยที่แบบว่าปะเราให้เราให้คนนี้ดีกว่าไหมเนี่ย เอ้าไม่มีใครเอาเลยอ่ะโอ้โหอ่ะงั้นโอเคงั้นเราวางไว้นี่แล้วกันเนี่ยเนี่ยเราวางไว้นี่แล้วกันโอเคหวังว่าจะมีใครมาหยิบมันไปนะ <coughs> แล้วเอาไปใช้ในในทางที่แบบว่าเอาไปฟาร์มอย่างเงี้ยอืมแล้วผลที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือผล
แมมมอสของผู้ใหญ่
แมมมอสของผู้ใหญ่เว้ย
โอเคเรามาใช้กันเลยดีกว่าผลแมมมอสเนี่ยมาเรามาใช้กันเลยเรามากินกันเลยดีกว่าทุกคนไม่รีรอกินเลยโอโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เรามีพลังของแมมมอสของผู้ใหญ่แล้วปะเราไป พี วี พี กันเลยดีกว่าทุกคนงั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผมนะครับผมโอเคเราไป พี วี พี กันเลยดีกว่าไป let's go ก่อนอื่นเลยก็คือกูต้องแปลงร่างเป็นแมมมอสอุ้ยอุ้ยนายทำอะไรเนี่ยนายทำอะไรเราเฮ้ยไม่ได้นะอุ้ยเฮ้ยนี่นี่ก็มาดิอุ้ยนายมาดิก็มาดิครับมาดิโอ้โหใครใครกล้าใครกลัวมาดิโอ้โหทุกคนผมโดนแล้วไงทุกคนผมโดนแล้วอืมอืม นี่มาดิ โอ้ยเราผมโดนแล้วไงทุกคน มา มาเลยมาเลยผมไม่กลัวหรอกผมไม่กลัวหรอกมาดิ ปุ๊บ ผมแปลงแปลงร่างเป็นหุ่นกระป๋อง ฮึบอืม โอเค เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะเจอคนใช้ผลคิซึเนะนะ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยไม่นะ ใช้ดาบยูรุไม่ค่อยเก่งด้วยเรา โอ้โหไม่นะ เฮ้ย เราต้องรอเราต้องรอจังหวะเราต้องรอจังหวะ มาดิโอ้ย เรียบร้อยครับทุกคน โอเค นายคือคนที่สองใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่นี่นะนี่สินะพลังของแมมมอสของผู้ใหญ่ นี่มาดินายมาเลยเจ้าจิ้งจกน้อยถึงนายจะเป็นจิ้งจกก็เหอะ อืมก็มาดิโอ้โหก็มาใครห้ามใครกลัวมาดิ โอ้โห มาเลย มาเราจะเป็นแมมมอสอ่ะเราก็เก่งนะ ปุ๊บอืม อืมปุ๊บ เรียบร้อยไหม โอ้โห นายนี่หนีเก่งจังเลยนะ อุ๊บหนี ปุ๊บมาดิโอ้โห นายหนีเราทำไมอ่ะ มาดิเฮ้ยนี่ วันผลเกิด นี่ เอ้าอะไรเนี่ยบั๊กเหรอ อุ้ยเราเราต้องไล่ตามเจ้าจิ้งจอกตัวนั้น อืมปุ๊บ ปุ๊บ แปลงร่างเป็นแมมมอส ไปกันเลยทุกคนไปล่า ไม่นะทุกคนแม่งเก็บผลเราไปแล้ว มันเก็บผลเราไปแล้ว เราไม่ยอมนี่เราไม่ยอมทุกคน เฮ้ย นี่ อืม ก็มาดิเราไม่ยอมอ่ะมาดิ โอ้โหมาดิปุ๊บปุ๊บนี่ นี่สินะดาบ ของดาบโยรุนี่มาดิ ฮึบอืม ฮึบ บึ้ม มาเลยทุกคน ดูดิ มาแล้วทุกคนมันมาแล้วเจ้าจิ้งจอกน้อย เราต้องจะฆ่ามันเราจะฆ่ามันให้ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหแมมฤทธิ์ของแมมมอสนี่โหดจริงๆเลย โอ้โหแต่ว่า โอ้โห ดูเหมือนว่าเขาจะสู้เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เราต้องหนีกันนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ นี่นายจะสู้เราได้หรือเปล่า โอ้โหเขาฝั่งนู้นเขาใช้เป็นผลประตูด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย อืม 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 มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหนายนายนี่หนีเก่งนายนี่หนีเราเก่งมากเลยอะ โอ้นายนายไปหายไปไหนแล้วน่ะ หายไปแล้วอ่ะทุกคน
ปัจจัยตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ปึ๊บ นายหนีเรา นายหนีเราไม่พ้นหรอก ปึ๊บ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  เรียบร้อยทุกคน เราฆ่ามันได้แล้ว โอเคนะทุกคนดูเหมือนว่าจะไม่มีใคร พี วี พี กับเราแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็ตึงมือใช้ได้เลยเมื่อกี้เนี่ย แมมมอสไอ้ไม่ได้เล่นผลแมมมอสนานแล้วนะเอออะไรเนี่ย เออจะให้จะให้สาวฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเราขอหน่อยดินายมีผล portal นี่เอ้ยไม่ใช่ผล control เนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเราขอมั่งดิ เนี่ย ผลอะไรเนี่ย เนี่ยโอ้ยเราอยากได้มากเลย โอ้ อุ้ยไม่นะทำไมอะทำไมนายไม่ให้เราอ่ะไอ้นี่มันโกงไอ้นี่มันโปนี่หว่า เนี่ยดูดูดิทุกคนมันลอยได้เนี่ย โอเคนะทุกคน ผมขอผมก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้นะครับ แล้วก็ เอ่องั้น ลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนไว้เจอกันวันหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายวิว